ครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Armor Attack นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกมมือถือครับหุ่นยนต์รบนะครับรูปแบบการเล่นเหมือนพวก War Robot หรืออะไรแบบนี้นะนะตอนนี้ก็เปิดให้เล่นแล้วในแบบ beta เท่านั้นเองท่านผู้ชมครับมาพร้อมกราฟิกคุณภาพสูงด้วยนะเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในเกมกันครับ โอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมไปให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้ยังเป็นแค่เวอร์ชัน beta test เท่านั้นเองท่านผู้ชมครับเป็น Early Access นะครับหรือว่า Alpha อะไรแบบนี้นะครับที่อยู่ระหว่างพัฒนานั่นเองท่านผู้ชมครับอันนี้จะเป็นในส่วนของตัวบรรยากาศนะครับกราฟิกภายในเกมนะตัวหุ่นมันจะมีอยู่ทั้งหมดสามประเภทด้วยกันนะจะมีในส่วนของตัวที่เป็นสายป้องกันนะครับสายโจมตีแล้วก็สายพวกสายเวทหรืออะไรแบบนี้นะ เนี่ยครับมันจะเป็นอ่าการโจมตีเวทแบบนี้ อ่า ดูครับ เดี๋ยวหลบหลบโจมตีเอาเอาเอาติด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  การเล่นก็จะเป็นการยึดจุดนั่นเองผู้ชมครับมี A B C D E นะครับแล้วก็แต่ละตัวก็จะมี skill ที่แตกต่างกันไปนะครับ สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัยเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center ถอยก่อนนะครับโอ้ยโดนแล้ว อันนี้จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับหลังจากที่เราเลือกตัวละครใหม่ได้แล้วนะแล้วก็ในช่วงการเลือกตัวละครนะรู้สึกว่า มันจะเลือกได้ค่อนข้างแบบอ่า ยากนิดนึงนะครับมันกดไปแล้วเหมือนมัน delay นะครับประมาณสักเกือบเกือบนาทีเอาเฮ้ย อันนี้ตัวนี้กาง barrier ได้นะครับเวลากด space bar หรืออะไรแบบนี้นะตัวเกมมันมีทั้งเวอร์ชันอ่ามือถือแล้วก็ พี ซี เลยนะครับนะ โอเค ขึ้นมาครับ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกัน ทึบ นี่ทีนี้เราจะขึ้นมาอยู่บริเวณด้านบนนะครับ อ่าเดี๋ยวหาศัตรูก่อน จะล็อกเป้า นี่ มันเป็นการยิงแล้วย้อยแบบนี้เลยเหรอ ไม่โดนเลยนะ เอ่อลงไปแบบนี้มันจะพังไหมเนี่ย ผมก็ถือว่าลดอยู่นะ นี่ครับ โอเค เรียบร้อยโดนไปแล้วนะครับ ระวังหลังระวังอะไรแบบนี้ด้วยนะเพราะว่าในแต่ละรอบนะครับก็จะมีศัตรูที่แบบอ่า เจอแตกต่างกันไปนะ โอเคตอนนี้เรายึดจุดได้หนึ่งจุดแล้วนะครับจริงๆสีเรายึดได้สามจุดแล้วนะครับเหลือ B กับ D นะที่เราไม่สามารถยึดได้นะ นี่ นี่ครับ เดินไป โอ้โห ใส่ไปใส่ไปเอาบาเรียมากันหน่อย กันอย่างนอ <laughs> อะไรกันล่ะเนี่ยเราโดนขนาดนี้แล้ว เอ่อเดี๋ยวมาทางนี้แล้วหนูท่านผู้ชมโอ้โห แต่ผมว่ามันค่อนข้างช้านะโดยส่วนตัวนะผมคิดว่ามันช้าไป อ่า โอเค อ่า โอ้โหแบบ ค่อนข้างเสียเปรียบอ่ะมันเป็นแบบลูกย้อย <laughs> แล้วเราจะไปฝั่งนู้นยังไงวะเนี่ย ไม่ใช่มันอ้อมมาข้างหลังเหรอ นั่นไง เขาออกมาตรงนี้จริงด้วย นี่ค่อนข้างเสียเปรียบนะครับ อ่ะกลางชิลเลย กลางชิลเลย นี่เรียบร้อยครับกลางชิลกลางโล่ไว้ตัวนี้เป็นสายโล่นะ แต่ช้าโคตรโคตรของโคตรช้าเลยนะครับ แต่ข้อดีคือโจมตีโคตรไกลอ่ะ มีที่เป็นแบบประเภทรถถังด้วยนะ มาแล้วท่านผู้ชมครับนี่อันนี้จะเป็นอีกตัวละครหนึ่งนะ ค่อนข้างน่าสนใจนะ จะเป็นแบบนี้ นี่แบบนี้เลย อ่าตัวที่ผมเล่นนะครับสายนี้ก็คือจะเป็นสายเกี่ยวกับพวกการโจมตีอะไรแบบนี้นะครับ อืม จริงๆถ้าเล่นผมว่าก็น่าจะมีแบบเขาเรียกอะไรนะ อ่าน่าจะต้องมีแบบหลายๆสายหรืออะไรแบบเนี้ย อันนี้มันเป็นเหมือน jumper นะมันกระโดดเข้ามาได้ โหรถถังมันโคตรถึกอะ ถึกไปไหนวะเนี่ย ถึกไปไหนเนี่ย อันนี้สามารถจำได้นะ ปึ๊บอ้าวเฮ้ยจำไม่ให้เขายิงเหรอวะ จำมาให้เขายิงท่านผู้ชมเดี๋ยวถอยก่อน <laughs> คือถ้าสมมติว่าเราถอยมาประมาณหนึ่งครับตัว เอช พี มันสามารถอ่า รีขึ้นมาได้นิดนึงนิดหน่อยนะครับไม่ได้เยอะ มันจะมีหลอดที่ไม่สามารถรีได้แล้วก็หลอดที่ไม่สามารถรีได้ อืม อัดไปหาวไปนะ โอเคครับผม ทีนี้นะครับเราก็เลือกตัวใหม่แล้วคือตัวละครของอ่าเขาเรียกของฝ่ายเนี้ยมันจะคล้ายๆกันนะ ต่างกันแค่อาวุธนะครับ แล้วก็ skill skill มันเหมือนเดิมเลยนะ เออ skill แบบการจัมป์โจมตีนะ แต่อาวุธจะเปลี่ยนไป เรียบร้อย ถอยก่อนถอยก่อน เดี๋ยว จัมป์ใส่ดูดิ อือหือ มาเผชิญหน้ากันเผชิญหน้ากันโดนลุมแล้วนะครับโดนลุมแล้วไอ้ตัวนี้โดนเรียบร้อยครับผมตอนนี้เราคิวได้ทั้งหมดสามตัวละครแล้วนะ มาครับ อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะ อ่ายิงแบบไหนวะเนี่ย อ๋อแบบนี้เอง ตอนนี้เราคิวได้สี่นะครับ โอ้โหเดินโคตรช้าเลยพวกนี้เป็นพวกอามนุษย์ หืมมีการแบบ แลบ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 มาด้วย เอาเดเอาเด ยังไงอ่ะเจอหน่อยเด หนีไปไหนล่ะ หนีไปไหนล่ะ reload ก่อนจ้า reload ก่อนโอ้ reload โคตรนานเลย เวลาเจอศัตรูอย่าเพิ่ง reload นะจบเลยนะ มีมาด้านขวาไหมคือช้ามากท่านผู้ชม คือเป็นตัวละครที่เดินแบบช้ามาก อ่ะซ้ายมาหรือเปล่า โจมตีไป โหไอ้นี่ติดตามหรือเปล่าเนี่ย มิสไซล์ติดตามหรือเปล่าเนี่ย น้ำวิถีเนี่ยโอ้เรียบร้อยไปนะครับผมค่อนข้างสวยงามนะ โอเค อ่าแล้วก็ตัวละครมันจะมีตัวซ้ำด้วยนะเท่าที่เท่าที่ดูนะตอนแรกคิดว่าเป็นคนละตัว <laughs> มันจะเป็นตัวซ้ำ อันนี้อ๋อของเท่เลยนะ เราต้องเล่นแบบนี้นะครับ สายเดียวกันนะ แต่ตัวแบบเวลามันแบบย้อนแสงมันมืดแบบมืดไปเลยนะ นี่ นี่นี่นี่ สู้ได้หรือเปล่าหมายถึงเราเนี่ยสู้ได้หรือเปล่าถอยกัน รอเพื่อนมา กระสุนหมดโอ้ my god โอ้ my god กระสุนหมด อันนี้แบบไม่ต้องเลือกแล้วนะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับเลือกบ่ได้ใช่ไหม จริงๆมันมีบอสด้วยนะในด่านนะ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่รู้กัน เราจะเล่นกันเองซะมากกว่า เฮ้ยเราจะแบบแตกพ่ายอีกรอบนึงเหรอมันมาสองตัวคู่กันเนี่ยเราแตกพ่ายเมื่อกี้ก็แตกพ่ายไปรอบนึงแล้ว เหลือตัวเดียวโอ้โห ก็ประมาณนี้แล้วกันท่านผู้ชมครับเป็นว่าใครสนใจลองดูกันได้นะตัวเกมยังเป็นแค่เวอร์ชัน test เท่านั้นเองนะครับมีทั้งมือถือแล้วก็ พี ซี เลยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ